ครับ เรื่องต่อไปนะครับ เป็นเรื่องการ ว่ากฎหมายเวลาความแพ่งเนี่ย มันเป็นไปตามหลักกฎหมายธรรมชาติ หลักความยุติธรรมธรรมชาติ ซึ่งทีนี้อาจารย์ก็พูด ไปบ้างแล้วนะครับคำสองคำเนี่ยนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะลงไปในเนื้อหาตรงส่วนนี้อาจารย์ก็อยากจะ บอกทางนักศึกษาด้วยว่าเนื่องจากในการ สอนทางออนไลน์ในคราวนี้นะครับ มันไม่ได้ใช้เป็นระบบของทางมหาลัย ที่สามารถที่จะโต้ตอบกันได้ทันที เพราะฉะนั้นในตรงส่วน ที่นักศึกษา มีข้อสงสัยนะครับ อยากจะสอบถามหรือมีความคิดเห็นยังไง ก็ลงมาในคอมเมนต์ในกล่องได้เลยนะครับ แล้วอาจารย์ก็จะมาตอบให้นะครับ ทั้ง ในทาง Facebook เลย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาพูดตอบในการบรรยายครั้งต่อไปนะครับ ในวันศุกร์หน้า นะครับ ครับ กฎหมายวิธีความแพ่งเกี่ยวข้องกับ หลักกฎหมายธรรมธรรมชาติยังไงนะครับ หลักกฎหมายธรรมธรรมชาติอย่างนี้อาจารย์บอกเลยว่าไอ้ตัว natural law เนี่ยกฎหมายธรรมชาติ หรือว่าหลักความยุติธรรมธรรมชาติ natural justice เนี่ย นะครับ ประมาณ ก็คือหลักทั่วไปของวิธีพิจารณาสองหลักนะครับ ที่เป็น หลักสำคัญก็คือหลักฟังความสองฝ่าย กับหลักความเป็นกลางของศาลนะครับ ที่ ทำไมมันถึงเป็นหลักความยุติธรรมธรรมชาติเป็นกฎหมายธรรมชาติมัน ถามคำว่าหลักกฎหมายธรรมชาติความยุติธรรมธรรมชาติก็คือเป็นเรื่องที่ว่า เป็นเรื่องที่รัฐจะต้องปฏิบัติตาม หลักดังกล่าวนะครับ ถึงแม้ตัวกฎหมายหรือว่ารัฐธรรมนูญนะครับจะไม่ได้รองรับ เรื่องนี้เอาไว้เลยโดยตรงก็ต้องตามก็เช่นกันก็ตามนะครับ แต่ว่าถ้ามัน ทางสากลในทางวิชาการยอมรับว่ามันเป็นหลักตามเรื่องดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องมีกฎหมาย หรือว่ารัฐธรรมนูญมาเขียนรองรับนะครับ มันเป็นเรื่องที่ผู้ใช้กฎหมายนะครับ หรือผู้ร่างกฎหมายสามารถนำมาเขียน กลไก นะครับ ในเรื่องนั้นเนี่ยได้เลยทันทีนะครับ เราก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้น คนร่างกฎหมายก็ต้องคำนึงเรื่องหลักความสองฝ่ายกับหลักความเป็นกลาง เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ ตามหลักนิติปรัชญาอะไรต่างๆ กฎเกณฑ์นิติปรัชญาว่ามันเป็นเรื่องเป็นไปตามธรรมชาติที่ อาจารย์ก็อย่างเช่นยกตัวอย่าง การทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวระหว่างพี่น้อง ซึ่งคนที่ชี้ขาดตัดสินข้อพิพาทในครอบครัวก็คือพ่อแม่ใช่ไหมฮะ จะได้ว่าความเป็นมนุษย์ความเป็นสังคมนะครับ ตั้งแต่ดั้งเดิมหรือในชนเผ่าอะไรต่างๆเนี่ย นะครับ เวลาจะตัดสินข้อพิพาทอะไรต่างๆเนี่ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ว่าตัวพ่อแม่เนี่ยก็จะต้องมีความเป็นกลาง นะครับถ้าพ่อแม่ไม่มีความเป็นกลางนะครับความยุติธรรมมันก็ไม่เกิด ใช่ไหมถ้ารักพี่หรือรักน้อง คนใดคนหนึ่งนะครับการที่จะไปตัดสินว่าใครผิดใครถูกในเรื่องที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยก็แน่นอนว่าถ้าพ่อแม่ชอบฝ่ายไหนนะครับชอบพี่หรือชอบน้องมากกว่าก็มักจะเอนเอียงมีอคติ ต่อ ลูกอีกคนหนึ่งนะครับมันก็ เป็นเรื่องตามธรรมชาติของมนุษย์นะครับตาม common sense ตามหลักตรรกะเหตุผลของมนุษย์นะครับว่ามันต้อง ฟังความสองฝ่ายต้องวางตัวเป็นกลางแล้วก็ต้องฟังทั้งพี่ทั้งน้องนะครับไม่ใช่ฟัง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งฟังแต่ตัวเองที่ฝ่ายที่ลูกตัวเองที่ตัวเองชอบแต่ไม่ฟังอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย คนที่ได้รับ พี่น้องอีกคนหนึ่งเนี่ยก็จะมีความรู้สึกไม่ดีมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความยุติธรรม ในการชี้ขาดของพ่อแม่ เพราะไม่ฟัง ก็เลยเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เพียงแต่สรุปว่าตรงเนี้ยตัวกฎหมายเวลาความแพ่งมันมี หลักอยู่2หลักที่จะ บังคับกำหนดเรื่องการใช้อำนาจรัฐหรือการดำเนินคดีเนี่ยจะต้องเป็นไปตาม2หลักนี้นะครับ ในกรอบหัวข้อต่อไปเกี่ยวกับเรื่องหลักกฎหมายมหาชน นะครับ ตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องว่าการเข้าถึงความยุติธรรม กฎหมายพระราชแพ่งเกี่ยวข้องอย่างไรโดยตรงนะเพียงแต่ว่าทำอาจารย์เพียงแต่ว่าบรรยายให้นักศึกษาเข้าใจว่ากฎหมายความแพ่งมันมีสถานะอย่างไร นะครับมันเป็นต้นกลไกอะไร ในทางด้านกฎหมายมหาชนนะครับ ที่รัฐได้กำหนดสร้างมาเป็นกฎหมายมหาชนเนี่ยมันเป็นเกี่ยวข้องตรงส่วนไหนที่อาจารย์บอกได้ตั้งแต่ตอนต้นเลยใช่ไหม กฎหมายวินัยความคือกฎหมายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวิธีการใช้อำนาจของรัฐ นะครับซึ่งความเป็นรัฐการใช้อำนาจของรัฐการดำเนินการของรัฐในการปกครองประชาชนเนี่ยตามอำนาจอธิปไตยอำนาจบริหารอำนาจนิติบัญญัติอำนาจตุลาการเนี่ยนะครับ สามอำนาจเนี่ยนะครับในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ระดับ นะครับคนร่างยกร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องวางดีไซน์เขียน หลักเกณฑ์อยู่3เรื่อง 3เรื่องใหญ่ๆนะครับที่จะต้องพิจารณาเขียนกฎเกณฑ์กำหนดหลักเกณฑ์ออกมานะครับเรื่องแรกก็คือใครเป็นผู้ใช้อำนาจก็คือตัว องค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐว่าใครอ่ะที่จะใช้อำนาจอธิปไตยนะครับ ใครจะใช้อำนาจตุลาการใครใช้อำนาจบริหารใครใช้อำนาจนิติบัญญัตินะครับใครเป็นผู้ใช้อำนาจเพราะต้องกำหนดออกมานะครับไม่ใช่ว่า ไม่มีการแบ่งแยกการใช้อำนาจนะครับ ผู้ใช้อำนาจอยู่ที่ตัวคนเดียวมันก็จะต้องมีเรื่องการแบ่งแยกอำนาจ ในฝ่ายบริหาร แม้กระทั่งฝ่ายบริหารก็ยังต้องมีการแบ่งแยกการใช้อำนาจระหว่าง คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีนะครับอธิบดีปลัดนะครับนายทะเบียนที่ใช้อำนาจการออกคำสั่งทางปกครองมาต่างๆเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะมีกำหนดกฎเกณฑ์ว่าใครเป็นผู้ใช้อำนาจกระทรวงทบวงกรมมีอย่างไรก็จะมีการแบ่งทางด้านฝ่ายบริหารทางอำนาจตุลาการก็จะมีการแบ่งว่าศาลมีศาลยุติธรรมศาลปกครองอะไรเงี้ยศาลแพ่งศาลอาญานะครับก็จะมีการแบ่งการใช้อำนาจซึ่ง บางอย่างก็คือตามลักษณะประเภทคดีนะครับ ซึ่งของประเทศไทยเนี่ยเป็นระบบศาลคู่ก็เลยมีศาลปกครองกับศาลยุติธรรมเป็นผู้ใช้อำนาจระหว่างคดีแพ่ง ไอ้คดีแพ่งอาญาอยู่ศาลยุติธรรมคดีปกครองอยู่ศาลปกครองก็จะมีการแบ่งแยกไปตามความเชี่ยวชาญ นะครับไม่ให้ศาลยุติธรรมพิจารณาคดีทั้งแพ่งอาญาและก็ปกครองไปทั้งหมดก็จะมีการแบ่งแยกการใช้อำนาจ เพื่อให้เกิดมีความประสิทธิภาพในการใช้อำนาจนะครับ ตัว วิธีวินา ทางด้านของศาลยุติธรรมก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจก็คือพระธรรมนูญศาลยุติธรรม นะครับ กำหนดเอาไว้ซึ่งไปเป็นวิชา ในตรงส่วนของระบบศาลนะครับซึ่งท่านอาจารย์ท่านอื่นที่รับผิดชอบเรื่องระบบศาลเนี่ยก็จะมาอธิบายหลักเกณฑ์ของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมหรือในคดีปกครองก็องค์กรที่สร้างกำหนดเอาไว้ในพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องว่าใครเป็นผู้พิจารณานะครับซึ่งก็จะต้องกำหนดว่ามันจะต้องมีการแบ่งแยกอำนาจแน่นอนในตรงส่วนของพระธรรมนูญศาลยุติธรรมก็จะมีอำนาจของ ศาลประธานศาลฎีกาอธิบดีผู้พิพากษาศาลหัวหน้าศาลนะครับองค์คณะผู้พิพากษาในเดียวก็จะมีการกำหนดแบ่งแยกอำนาจกันนะครับ แล้วก็ ในเรื่องการองค์กรผู้ใช้อำนาจรัฐเนี่ย ตาม หลักธรรมาภิบาลก็ดีตามระบอบประชาธิปไตยก็ดีเนี่ยแน่นอนว่าประชาชนย่อมมีส่วนร่วมในการใช้อำนาจด้วยเพราะฉะนั้นตัวผู้ใช้อำนาจมันไม่ใช่องค์กรของรัฐฝ่ายเดียวมันก็จะมีการส่วนร่วมของประชาชนว่าจะเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้อำนาจ อย่างไรในตรงส่วนของกระบวนการยุติธรรมก็คืออำนาจตุลาการเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่ว่าประชาชนจะเข้ามามีส่วนร่วมในการใช้อำนาจตุลาการถ้าการดำเนินคดีทั่วไปก็คือการมีส่วนร่วมของคู่ความในการดำเนินคดีนะครับว่า วิธีพิจารณาความเนี่ยตัวคู่ความจะมีบทบาทอย่างไรซึ่งถ้าคู่ความมีบทบาท ในการตอนวิธีพิจารณาไหนมีส่วนร่วมไหนก็คือ กระบวนพิจารณาในขั้นตอนนั้นก็เป็นระบบกล่าวหาซึ่งอาจารย์จะอธิบายต่อไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ย รัฐยังมีการมอบอำนาจตุลาการบางอย่างไปให้เอกชนดำเนินการเองก็คือเรื่องอนุญาโตตุลาการที่เป็นเรื่อง ตัวเอกชนที่เป็นผู้ใช้อำนาจตุลาการนะครับแต่ไม่ได้ใช้อำนาจเต็มที่แต่อาจารย์ไม่ได้วางละเอียดมันเป็นลักษณะอำนาจกึ่งตุลาการนะครับ quasi judicial นะครับ การมีส่วนร่วมของประชาชนการมีส่วนร่วมของคู่ความในการใช้อำนาจรัฐมันก็เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าถ้าให้รัฐใช้อำนาจแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับมันก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ ก็ คนที่เกี่ยวข้องในการใช้อำนาจของรัฐก็น่าจะต้องควรเข้ามามีส่วนร่วมการรับฟังความคิดของประชาชนในการยกร่างกฎหมายการให้ประชาชนเข้าร่วมในการ ยกร่างกฎหมายเสนอกฎหมายสู่สภามันก็เป็นส่วนเกี่ยวข้อง ในการที่ประชาชนมีส่วนร่วม ในตัวที่องค์กรที่ใช้อำนาจนั่นเองนะครับ ครับ ตอนนี้ เรื่องแรก ตามหลักกฎหมายมหาชนเขาก็ต้องมีการ กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะสร้างดีไซน์อย่างไรซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องข้อตอบครับข้อสอบที่อาจารย์ว่ากฎหมายพิจารณาความแพ่ง เกี่ยวข้องกับการเข้าถึงความยุติธรรมอย่างไร นะครับ แต่ กฎหมายพิจารณาความแพ่งไม่ใช่กฎหมายพิจารณาความแพ่งอาจารย์พูดจริงๆก็คือตัวกฎหมายพิจารณาความทั้งแพ่งทั้งอาญาทั้งปกครองเนี่ย มันเกี่ยวในส่วนที่2ของหลักกฎหมายมหาชนที่จะต้องมีการศึกษานะครับมีการออกแบบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ของการที่จะ ตามหลักกฎหมายมหาชนเนี่ยต้องมี3เรื่องนี้นี่คือเรื่องที่2นะครับที่รัฐจะต้องคำนึง คิด ออกแบบกฎหมายหรือใช้อำนาจที่ถูกให้ถูกต้องก็คือจะพูดถึงเรื่องการใช้อำนาจของรัฐ นะครับซึ่งอาจารย์บอกไปตั้งแต่ตอนต้นเราวิธีพิจารณาความคือวิธีการใช้อำนาจของรัฐ ใช่ไหมว่าจะใช้อำนาจอย่างไร ซึ่งรัฐจำเป็นต้องกำหนดกฎเกณฑ์ในวิธีการใช้อำนาจของรัฐมาไม่ว่าจะเป็นอำนาจฝ่ายบริหารนิติบัญญัติตุลาการนะฝ่ายนิติบัญญัติเวลาจะยกร่างกฎหมายต้องดำเนินการอย่างไรถึงจะออกกฎหมายมาได้ก็จะมีกระบวนการกำหนดไว้ ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ก็จะเขียนมาตราที่สำคัญเกี่ยวกับการใช้อำนาจของรัฐในทางด้านนิติบัญญัติก็คือมาตรา 77 นะครับซึ่งนักศึกษาลองไปศึกษาดูได้แต่นั้นไม่ใช่เกี่ยวกับกฎหมายว่าความแพ่งนะครับวิธีอำนาจฝ่ายบัญญัติ ทางฝ่ายบริหารก็จะมีการอำนาจวิธีการใช้อำนาจของรัฐกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติต่างๆควบคุมอาคารรถยนต์ขนส่งก็จะวิธีการใช้อำนาจของหน่วยงานนั้นว่าเวลาจะออกใบอนุญาตออกคำสั่งทางปกครองที่มาบังคับกับประชาชนเนี่ยมันมีกระบวนการยังไงนะครับซึ่งทางฝ่ายปกครองเนี่ยจะมีกฎหมายกลางฉบับหนึ่งที่สำคัญที่ออกมาปี 39 แล้วก็วางเกณฑ์วิธีการในการออกคำสั่งทางปกครองก็คือพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพ.ศ. 2539 ก็คือวิธีการในการใช้อำนาจในการออกคำสั่งทางปกครองซึ่ง ตัว อำนาจตุลาการมันก็คือกฎหมายวิธีพิจารณาความของศาลต่างๆนั่นเองนะครับที่กำหนด ซึ่ง ไอ้ตัว วิธีพิจารณาความเนี่ย อาจารย์ก็อยากจะให้นักศึกษามีความเข้าใจอยู่2มุมมองปัจจัยนะครับว่ามันมีจุดประสงค์ทำไมจะต้องเขียนกฎเกณฑ์วิธีพิจารณาความมามันมีปัจจัยอยู่สองด้านจุดประสงค์หรือเจตนารมณ์ของมันนะในแง่มิติที่จะสามารถมองได้ว่าการมีประโยชน์ของวิธีพิจารณาความหรือวิธีการใช้อำนาจของรัฐเนี่ยกำหนดมา ในลักษณะแรกเนี่ยมันเป็น ในลักษณะที่เป็น negative นะครับ คือ เป็นในลักษณะที่ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ใช้อำนาจ ใช้อำนาจตามอำเภอใจ เพื่อไม่ให้ผู้ใช้อำนาจ abuse of power นะครับ ซึ่งถ้าใช้อำนาจตามอำเภอใจใช้อำนาจ มีการ abuse of power นะครับใช้อำนาจโดยไม่ ชอบแล้วเนี่ยนะครับ ก็ จะทำให้ประชาชนที่ได้รับ การใช้อำนาจนั้นเนี่ยผู้รับคำสั่งไม่ว่าจะคำสั่งทางปกครองหรือคำพิพากษาของศาลเนี่ย ก็จะไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับเพราะว่าใช้อำนาจตามอำเภอใจซึ่งก็มันก็ไม่ต่าง กับ เผด็จการผู้ใช้อำนาจ ในยุคสมัยกลางที่ไม่ได้มีเรื่องเขียนวิธีการใช้อำนาจว่าจะต้องใช้อย่างไรนะครับฉะนั้นการเขียนกฎเกณฑ์กำหนดในเรื่องทางกฎหมายมหาชนที่จะต้องเขียนเรื่องวิธีการใช้อำนาจของฝ่ายต่างๆออกมาเนี่ยก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ใช้อำนาจโดยไม่ชอบ คุณจะต้องใช้อำนาจตามกฎเกณฑ์ขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดวิธีการใช้อำนาจไว้ ถ้าคุณไม่ดำเนินการตามกฎเกณฑ์ของวิธีการใช้อำนาจไว้ที่กำหนดไว้ในกฎหมายอย่างเช่นของกระบวนการยุติธรรมก็คือกฎหมายวินัยความต่างๆคำพิพากษาของศาล ที่เป็นการใช้อำนาจตุลาการนั้นก็ เป็นโมฆะใช้ไม่ได้ อาจจะถูกเพิกถอนโดยศาลสูงได้ เพราะคุณเป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบใช่ไหมไม่จุดประสงค์ของมันก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้คุณใช้อำนาจออกไปนอกกฎเกณฑ์ตามอำเภอใจมันจะต้องมีกฎเกณฑ์รองรับเพราะฉะนั้นกระบวนการที่คุณใช้อำนาจเนี่ยถ้าใช้ไม่ถูกต้องตามมันก็จะเป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบ ใช่ไหมฮะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ใช้อำนาจตามอำเภอใจซึ่งมันก็ใช้อำนาจตามอำเภอใจก็เผด็จการแต่ถ้า ใช้อำนาจภายใต้กฎเกณฑ์มันก็เป็น เรื่องหลักนิติรัฐ นิติธรรมที่อาจารย์อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นว่า รัฐจะต้องใช้อำนาจภายใต้กฎหมายใช่ไหม ที่เป็นธรรมฉะนั้นคุณจะต้องมีกฎหมายให้อำนาจคุณนะครับคุณจะต้องใช้อำนาจตามวิธีการที่กำหนดไว้แต่กฎหมายนั้นจะเป็นธรรมหรือไม่ธรรมเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องวิธีการใช้อำนาจในตรงส่วนว่ากฎหมายมหาชนเขียนว่าจะต้องมีวิธีการใช้อำนาจ นะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามหลักกฎหมายมหาชนใช่ไหมว่าเขียนวิธีการใช้อำนาจไว้ นะครับแต่ถ้าเกิดอำนาจนั้นเนี่ยใช้อำนาจอย่างไม่เป็นธรรมเขียนกฎหมายวิธีพิจารณาความไม่เป็นธรรมมันก็ไม่เป็นไปตามหลักนิติธรรมนั่นเองถึงแม้ว่าจะเป็นไปตามหลักกฎหมายมหาชนมีเขียนวิธีการใช้อำนาจไว้แต่ไปออกแบบสร้างออกแบบมาไม่ดีนะครับมันก็ ทำให้ไม่สอดคล้องกับหลักนิติธรรมเพราะฉะนั้น มัน ตัวในแง่ มิติมุมมองในทางด้าน กฎหมายวิธีความว่าเป็นเรื่องวิธีการใช้อำนาจจุดประสงค์ก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ใช้อำนาจตามอำเภอใจนั่นเอง นะมันก็ไป ความเกี่ยวข้องกับ นิติธรรมเหมือนกันในแง่นี้ใช่ไหม อันนี้ในแง่นกาทีฟที่มองรัฐ ในแง่ไม่ดีนะครับ ที่จะป้องกันไม่ให้เขาใช้อำนาจไม่ชอบ ในมิติทางด้าน positive ตัวกฎหมายวิธีความพอกำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาแล้วเนี่ย ในแง่ positive ก็คือจะช่วยทำให้ ผู้ใช้อำนาจรัฐ ใช้อำนาจได้อย่างดีมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผล นะครับ พอพูดถึงประสิทธิภาพประสิทธิผลนักศึกษานึกถึงอะไร หลัก ธรรมาภิบาล ใช่ไหมฮะ เพราะหลักธรรมาภิบาลกำลังพูดถึง กฎเกณฑ์ว่าคุณจะต้อง มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมีความคุ้มค่าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น วิธีพิจารณาความมันก็จะต้องออกแบบสร้างกลไกมานะครับให้มันเหมาะสมให้มีประสิทธิภาพว่าผู้ใช้อำนาจถ้าดำเนินการตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในกฎหมายแล้วนี้แล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับคู่มือการดำเนินการในการใช้อำนาจว่า คุณต้องดำเนินการตาม 1 2 3 4 5 ที่เขียนอยู่ในกฎหมายวิธีความเนี่ยถ้า ศาลดำเนินการตามนี้แล้วเนี่ยซึ่งเขาออกแบบมาดีเนี่ยนัก ฝ่ายนิติวิทยาก็ต้องคิดถึงเรื่องแบบกลไกที่มันมีประสิทธิภาพถ้าคุณเดินตามนี้แล้วเนี่ยคุณไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับ เพราะมันเป็นกลไกที่สร้างออกแบบมาเพื่อให้เกิดความมีประสิทธิภาพแน่นอนอยู่แล้วคุณดำเนินการตามนี้มันก็แน่นอนว่ามันก็เป็นการรับประกันได้ว่าการใช้อำนาจของคุณเนี่ยจะมีประสิทธิภาพ ใช่ไหมมันก็เป็นการมุมมองในแง่ที่ช่วยทำให้รัฐใช้อำนาจอย่างถูกต้องได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า พอคุณใช้อำนาจอย่างมีประสิทธิภาพแล้วคุณ เขียนออกแบบมาวิธีการใช้อำนาจป้องกันไม่ให้ใช้อำนาจโดยไม่ชอบแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้วิธีการที่เขียนวิธีการใช้อำนาจนั้นเนี่ย ทำให้ตัวกฎหมายวิธีความช่วยทำให้คู่ความหรือประชาชนเนี่ยเข้าถึงความยุติธรรมนั่นเองถ้าวิธีการนั้นเขียนวิธีการใช้อำนาจ เป็นไปตามหลักนิติธรรม นิติธรรมหรือนิติรัฐเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนั่นเองนะครับมันก็เวลานักศึกษาอธิบายตอบในเกี่ยวเรื่อง เชิงกฎหมายมหาชนก็บอกกฎหมายวินาความเป็นเรื่องวิธีการใช้อำนาจของรัฐ ของตุลาการซึ่งก็จะต้องออกแบบให้เป็นไปตามหลักนิติธรรมนิติรัฐตามหลักธรรมบาลมันมีปัจจัยนะครับนอกจากนี้ก็แน่นอนว่าถ้าคุณเป็นไปออกแบบเป็นไปตามหลักทั่วไปของวิธีพิจารณานะครับคำนึงเรื่องหลักความสองฝ่ายหลักความเป็นกลางของศาลมันก็จะทำให้คู่ความได้รับความยุติธรรมนะครับตามหลัก ทั่วไปของวิธีพิจารณามันก็จะเกี่ยวโยงยึดโยงถึงกันเพียงแต่ว่า อาจารย์นำในปัจจัยในแง่ไหนมาซึ่งเรื่องการใช้อำนาจรัฐเนี่ย มันตามหลักนิติธรรมหลักธรรมาภิบาลก็แน่นอนว่าการใช้อำนาจกระทบสิทธิเสรีภาพต้องมีกฎหมายให้อำนาจโดยชัดแจ้ง นะครับก็มันก็คือหลักที่ถามว่า รัฐต้องใช้อำนาจภายใต้กฎหมายที่ทำถ้าไม่มีกฎหมายคุณก็ไม่มีอำนาจนะครับอาจารย์หมายถึงว่ากรณีที่ เป็นอำนาจที่ไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพประชาชนนะครับเพราะการใช้อำนาจรัฐบางอย่างมันก็ไม่ได้กระทบสิทธิเสรีภาพประชาชน สร้างความสะดวกสร้างสาธารณูปโภคอะไรต่างๆมันก็ไม่จำเป็นต้องมีกฎหมายมาว่าคุณจะใช้อำนาจยังไงสร้าง ประปาอย่างไงสร้างอะไรมันเพราะมันไม่ได้กระทบสิทธิของประชาชนไม่เหมือนกับเรื่องการใช้อำนาจในการดำเนินคดีนะครับซึ่งมันกระทบต่อสิทธิเสรีภาพประชาชนว่าการเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้จะได้รับชำระหนี้หรือไม่ขึ้นอยู่คำพิพากษาของศาลกระทบต่อสิทธิในทรัพย์สินของประชาชนเพราะฉะนั้นมันก็ เป็นเรื่องที่จะต้องมีกฎเกณฑ์เขียนเอาไว้ถ้าไม่มีกฎเกณฑ์เขียนเอาไว้ศาลหรือตุลาการไม่สามารถที่จะตัดสินคดีชี้ขาดได้นะครับผม แล้วก็ ตัววิธีการใช้อำนาจมันก็จะมีเรื่องความพอควรแก่เหตุเรื่องอะไรเงี้ยซึ่งมันก็คือเป็นหลักกฎหมายมหาชนอาจารย์ ก็เอามาพูดถึงหลักความได้สัดส่วนหลักความพอควรแก่เหตุเนี่ย มันก็มีเขียนไว้อยู่ในวิธีพิจารณาความเหมือนกันว่าศาลจะตัดสินคดีนะครับเรื่องขาดนัดเรื่องที่จะลงโทษเรื่องละเมิดอำนาจศาล ลงโทษคู่ความในการดำเนินกระบวนพิจารณาที่ไม่ชอบถูกต้องเนี่ยนะครับหรือจะไปตัดพยาน ของคู่ความต่างๆซึ่งเป็นเกี่ยวข้องที่พิจารณาเนี่ยศาลก็คำนึงถึงสาเหตุว่าเขาจงใจขนาดไหนนะครับมีความประสงค์อะไรอย่างไรที่ดำเนินกระบวนพิจารณาผิดพลาดไม่ถูกต้องอะไรต่างๆมันศาลในการสั่งการในออกคำสั่งต่างๆในระหว่างพิจารณาเนี่ยศาลก็ต้องคำนึงถึงหลักความพอควรแก่เหตุ ด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยวิธีการใช้อำนาจของ รัฐหรือในตัวส่วนของตุลาการเนี่ยก็จะต้องให้เหตุผล อันนี้ก็เป็นหลักกฎหมายมหาชนว่าคุณใช้อำนาจจะต้องให้เหตุผลออกคำสั่งทางปกครองจะปิดโรงงานเขาก็จะต้องให้เหตุผลว่า เจ้าของโรงงานกระทำการยังไงไม่ถูกต้อง นะครับก็จะต้องให้เหตุผลที่ใบขับขี่ไม่ออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคารให้อะไรเงี้ยนะครับห้ามใช้อาคารต่างๆคำสั่งเหล่านี้ทางฝ่ายบริหารก็จะต้องให้เหตุผลด้วยนะครับเช่นเดียวกับ การใช้อำนาจตุลาการคำพิพากษาของศาลจะต้องให้เหตุผล ถ้าไม่ให้เหตุผลเนี่ยมันก็คือเผด็จการ เพราะเผด็จการเนี่ยสมัย ยุโรปสมัยกลางอะไรต่างๆเนี่ยมีการให้เหตุผลไหมครับในการที่จะมานั่ง ขึ้นภาษีในการที่ออกคำสั่ง เวนคืนยึดนู่นยึดนี่อะไรต่างๆเกณฑ์ผู้คนไม่มีการให้เหตุผล นะครับเพราะว่า ผู้ใช้อำนาจรัฐเนี่ยมันไม่มีกฎเกณฑ์มันไม่มีหลักนิติธรรมนิติรัฐอะไรต่างๆมานะครับงั้นการให้เหตุผลเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับหลักกฎหมายมหาชนนะว่าจะต้องให้เหตุผล ถ้า รัฐไม่ให้เหตุผลในการใช้อำนาจของทางเชิงกฎหมายมหาชนแล้วเนี่ยมันก็ จะทำให้ ไม่เป็นไปตามหลักกฎหมายมหาชนหลักกฎหมายมหาชนเรื่องการให้เหตุผลซึ่งอาจารย์ก็จะพยายามยึดโยงว่าการให้เหตุผลเนี่ยซึ่งมันมีอยู่ในเรื่องคำพิพากษาศาลจะต้องให้เหตุผลการใช้อำนาจตุลาการของศาลในการพิพากษาต้องให้เหตุผลเนี่ย มันมีความสำคัญยังไง นอกจากเรื่องเป็นกฎหมายมหาชนแล้วเนี่ยครับมันมีความสำคัญในแง่ว่าการให้เหตุผลของศาลเนี่ย มันจะช่วยทำให้ ศาล สามารถถูกตรวจสอบได้เช่นเดียวกับออกคำสั่งทางปกครองนะ ถ้าให้เหตุผลมาไม่ดีนะครับไม่มีเหตุผลสั่งปิดโรงงานเขาไม่ได้มีเหตุผลหรือเหตุผลที่อ้างมาข้างๆครูไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรชัดเจนแน่นอนเนี่ยแน่นอนว่าก็จะถูกตรวจสอบโดยองค์กรอื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นการฟ้องต่อศาลปกครองหรืออุทธรณ์ต่อผู้บังคับบัญชาใช่ไหมเช่นเดียวกับคำพิพากษาของศาลถ้าคำพิพากษาของศาลเนี่ยในวิธีพิจารณาความก็จะเขียนไว้เหมือนกันว่าคำพิพากษาจะต้องให้เหตุผล เพราะการให้เหตุผลเนี่ยมันจะทำให้ถูกตรวจสอบได้แต่ถ้าใช้อำนาจมาแล้วไม่มีเหตุผลอะไรต่างๆเนี่ย กลไกที่จะถูกตรวจสอบคู่ความจะโต้แย้งไม่เห็นด้วยคำพิพากษาศาลมันไม่สามารถเป็นไปได้ ในทางปฏิบัติมันก็เลยจะต้องถูกบังคับว่าจะต้องให้เหตุผลการให้เหตุผลเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ นอกจากนี้เนี่ยการใช้อำนาจของรัฐนี่ยังพูดถึงเรื่องการบริหารจัดการที่ดีนะครับมันก็คือเรื่องหลักธรรมาภิบาลนะครับที่เอามาใส่เอาไว้ในเรื่องการใช้อำนาจรัฐซึ่งอาจารย์พูดไปบ้างแล้วนะครับ ในตรงส่วนของกฎหมายมหาชนเนี่ยมันจะมีเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องตรวจสอบการใช้อำนาจ นะครับกฎหมายมหาชนจะพูดถึงเรื่องนอกจากว่าใครเป็นผู้ใช้อำนาจเป็นเรื่องแรกวิธีการใช้อำนาจใช้อย่างไรเรื่องที่3ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญที่จะขาดไม่ได้ก็คือการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐเขาต้องสร้างกลไกในการตรวจสอบเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยรัฐใช้อำนาจมาแล้วไม่มีการตรวจสอบมันก็จะมีปัญหาได้ ในเรื่องการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐของทางด้านตุลาการมันก็คือระบบที่มีอยู่ก็คือการอุทธรณ์ฎีกานะครับการโต้แย้งการคัดค้านต่างๆเพราะถ้ามีการตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้นะครับ อาจารย์ก็ ตรงส่วนนี้มันก็ ค่อนข้างจะเป็นนามธรรมอาจารย์ก็จะไม่พูดอธิบายลงไปเยอะนะครับเดี๋ยวก็จะพูดถึงหัวข้อที่7ต่อไปเรื่องสิทธิเข้าถึงความยุติธรรมครับ